เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ การ์ตูนมันน่ารักน่ารักมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเออเหมือนเป็ดมากเลยอ่ะมันยืดเออ
การ์ตูน จริงเหรอปาก
แล้วนั่นดักแล้วนั่นดักนี่ไงวันนี้นี่
ว่าตัวเองทำไมอ่ะ
เอาวันนี้เข้าแล้วเดี๋ยวตามมาเข้าได้แล้วแหละ
เอาเหรออ๋อ อ๋อ
จะปีแล้วเนี่ย นี่เรื่องหนังสือมาเป็นโดนัลด์ดัก
ค่ะ
เพลงเป็นโดนัลด์ดักแควกแควกนิดนึงเออ
ใช่ แฟกไป เหมาะกับเราสองคน่
ใช
พูดถึงอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีรองเท้าส้นสูงแบบนี้นะคะก็เลือกมาตามแบบและลักษณะที่ต้องการนะคะค่ะแล้วก็มีหนังสือการ์ตูนแบบนี้นะคะข้างในให้มันเป็นแบบหนังสือการ์ตูนที่น่ารัก
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ ซื้อได้ที่ไหนแบบนี้
อันนี้นะคะก็ซื้อได้ที่จตุจักรร้านขายหนังสือเก่า
พวกโซน หนังสือมือสองมันก็ถามเขาได้ว่าเออการ์ตูนมีอะไรบ้างแต่จริ่งๆถ้าจะแนะนำว่าน่ารักน่ารักเนี่ยเป็นการ์ตูนฝรั่ง
ใช่หนังสือมือสอง ใช ใช่การ์ตูนฝรั่ง
แบบยุคนี้เลยไม่รู้ว่าเรียกว่ายุคปีอะไรดีอะ 90 80 หรืออะไร
ใช่บอกเขาว่าแบบขอแบบเล่มบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตกเล่มละ10
อืม ใช่คือ
บาท
ใช่เพราะสีสันมันจะน่ารักเนาะอย่างนี้อ่ะ
ใช่ ก็มีกาวค่ะมีกาวนะคะ
ค่ะ มีกาว
แล้วก็มียาเคลือบเงา
ค่ะ
แล้วมีกรรไกร แล้วก็มีพู่กัน
ค่ะ
2 อัน แล้วก็มีแปรงสีฟัน
ใช่ก่อนนอนก็ต้องใช้นะทำแบบ <laughs> มีหน้าล่ะ
เฮ้ยไม่เคยใช้เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
แรง
เฮ้ยจริงเหรอพี่ติวก่อนนอนใช้ก่อนนอนเหรอ
เออแรงอ่ะ เออ
เฮ้ยใช่
ใช้ก็นอนตอนเช้าไม่ต้องใช้
เฮ้ยโอ้นี่ใช้ตอนเช้าตลอดเลยอ่ะ
ได้เลยจริง เอาจริงเหรอ
ก่อนนอนไม่เคยใช้เลยจริงๆเอามาเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาตัดกระดาษนี่นะคะวิธีตัดก็เราก็จะตัด ส่วนที่เราอยากได้ออกมาก่อนนะคะ
อ่า
ส่วนที่ขาวๆเนี่ยเราไม่เอา
ค่ะ
เพราะว่ามันติดไปมันก็ไม่เห็น
อืม
ชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ
อืมคือไม่เล็กเกินไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครอยากได้เล็กๆจริงทำได้ไหม
ใช่ ได้ค่ะ
เออแต่มันก็จะงานละเอียดนิดนึงเนาะมันก็จะนาน
ใช่เนี่ยค่ะตัดเป็นชิ้นส่วนประมาณนี้ อ่ะพอเราตัดกระดาษเสร็จแล้วใช่ไหมคะเป็นชิ้นๆแบบนี้จิ๊กซอว์แบบนี้เลือกส่วนที่เราชอบลายที่เราชอบมาแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะทากาวที่รองเท้านะคะใช้พู่กันนะคะ ก็ทา
ทาเฉพาะบริเวณแบบที่เราจะแปะก่อนใช่ไหมคะพี่โป้งั้นถ้าบางคนทาเผื่อไว้ทั้งคู่เนี่ยมันอาจจะแห้งก่อน
ใช่ค่ะ แห้งใช่
อืม
เลือกลายที่เราอยากจะแปะลงไป
อืม
เช่นนี้ ก็แปะลงไปถ้าให้มันแบบว่าติดดีๆนะคะก็ใช้แปรงสีฟัน ย้ำลงไป
อ๋อกดลงไปอย่างนี้เลยสามารถให้กาวเลอะขึ้นมาข้างบนได้ไม่ต้องห่วง
ใช่มันจะแน่น ใช่ค่ะ มันจะแน่นขึ้นใช้แปรง
อืม
แล้วก็ต่อไปแล้วก็ทาทับไปเลยเผื่อว่าชิ้นต่อไปเนี่ยมีส่วนทับกับตัวนี้ค่ะแล้วก็จะ
อืมมันจะได้แบบแนบแนบ่กันใช่ไหมคะ
ใช แนบแน่น
พวกกาวอันลาเท็กซ์แบบนี้เสร็จแล้วพอมันแห้งมันก็จะใสขึ้นมาเองใช่ไหม
ใส่ขึ้นมาเอง
มันก็จะเห็นลายการ์ตูนชัดขึ้น
ใช่
นี่ ไป พูดถึงงานศิลปะแบบนี้นะโป้จริงๆเราก็เคยทำกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหม่
ใช
การทำแบบว่าผลงานปะติดแบบนี้ที่เขาจะเรียกกันว่าเปเปอร์มาเช่
อ่า
มันจะแบบอันนี้เราก็เป็นประยุกต์ขึ้นมาในสมัยใหม่ซึ่งแต่ก่อนเนี้เราจะมาแปะพวกสิ่งของต่างๆอะไรอย่างนี้ไง่บางทีเด็กๆอาจจะดูอยู่อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยวิธีแบบนี้คืออะไรอะไรเงี้ยบางคนอาจจะยังเรียนไม่ถึงวันนี้ก็จะมีตัวอย่างงานเปเปอร์มาเช่มาให้ดูกันว่าเขามีการปะติดลงอะไรได้บ้างนี่เดี๋ยวไปที่อันแรกเลยปุ๊บนี่อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานเปเปอร์มาเช่เห็นไหมโป้เขาก็จะเอาจากจานเนี่ยแหละพวกจานถาดต่างๆแล้วก็เลือกกระดาษที่ลายสวยๆอย่างเช่นพวกแผนที่เก่านะคะแล้วก็เอา
ใช ค่ะ อ๋อ
มาแปะบนถาดต่างๆแล้วเอาถาดหลายๆลายเนี่ยมารวมกันมาติดผนังอันนี้ก็เป็นไอเดียที่เก๋อีกอันหนึ่งต่อไปนี่เลยรองเท้าเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เขาใช้เป็นหนังสือพิมพ์ซึ่งนี้มันก็จะออกแนวขาวดำแบบเท่ๆให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งต่อไปนี่ก็จะเป็นโหเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะก็คือจะทำเป็นเปเปอร์มาเช่บนชุด
อืม
ทำขึ้นมาเป็นเหมือนชุดกระดาษรีไซเคิลอะไรแบบนี้นะคะแต่บางคนอาจจะทำขึ้นมาเพื่อเป็นลายพิมพ์อีกทีก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
นี่ก็เป็นรองเท้าอันนี้เป็นอาจจะเป็นครูสอนร้องเพลง นะคะเพราะเป็นตัวโน้ต
<laughs> อ๋อ ชอบ
โดเรมีฟาซอนนะคะครบทีเดียวนี่ก็เอามาเป็นที่เครื่องประดับต่างๆนะคะ อันนี้เขายกมาทั้งแผงเลยบางทีถ้าเราชอบทั้งลายเราก็มาทั้งแผงเลยก็ได้
อืม
นี่ก็มาเป็นเครื่องประดับได้เหมือนกันพวกงานกระดาษต่างๆนะคะ มาเป็นหมวกเลยอันนี้อาจจะต้องมีการบางคนบอกโหยหมวกนี้เขาทำยังไงคะคิดว่าพวกคนทำหมวกเนี่ยน่าจะมีพวกโมเขาเรียกพวกโมเขาจะเรียกว่าโมหุ่น
โมหมวกอยู่แล้ว
ใช่โมหมวกอาจจะทำด้วยไม้หรือโครงอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาพวกนี้แปะไปตามโครงมันถึงจะได้อย่างนี้อาจจะยากนิดนึง
อ๋อ
นี่ยากนิดนึง นี่ก็เป็นเครื่องประดับเหมือนกันก็คืออาจจะเป็นลูกปัดธรรมดาเนี่ยค่ะเอากระดาษเล็กๆอาจจะต้องตัดเล็กๆนิดนึงแล้วก็ทำวิธีเดียวกันได้เหมือนกันนี่ก็เป็นหมวกนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันกันน้ำได้ไหมโป้มีกรรมวิธีการกันน้ำไหม
อ๋อมีค่ะก็คือทาเคลือบเงาตัวนี้
อ๋อตัวนี้สามารถกันน้ำได้เลยอ๋อนี่เพราะฉะนั้นหมวกก็สามารถใช้ได้
ใช่ค่ะกันน้ำได้แต่ไม่ใช่เอาไปลงว่ายน้ำนะอย่างนั้นกันไม่ได้
อ๋อไม่ได้เอาไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะแล้วก็ลวดลายนี่มันแล้วแต่เราเลยนะนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างผลงานเปเปอร์มาเช่ที่น้องๆเนี่ยสามารถทำได้ง่ายไม่อันตรายเลยแล้วก็สนุกด้วย
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็แปะเสร็จหมดแล้ว
แปะจนครบแล้วอันนี้มีดีไซน์เล็กน้อยว่าเราจะไม่แปะตรงพื้นใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าขี้เกียจ
ขี้เกียจ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ตั้งใจ
ตั้งใจให้มันดูเป็นแบบดูแตกต่างหน่อย
น่ารักแล้วว่าใส่เลยได้ปะอยาก
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันหลุดไม่ได้
ใส่เลยเหอะ อะไรหลุดอ่ะ
เราต้องทากาวเคลือบอีกทีหนึ่งเพื่อให้มัน
อ๋อเหรอเอ้านี่ติดกาวไปแล้วไง
ติดกาวไปแล้วแต่ให้มันเคลือบเป็นผนังเดียวกันไม่ให้มัน
อ๋อ
เพเจิดเพเจอออกมาอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อเพเยอเพเยอ
แล้วก็ใช้กาวใส
อ๋อนี่มันเป็นกาวคนละชนิดกัน
ใช่ ค่ะแต่ความจริงใช้กาวอันนั้นก็ได้
จริงๆถึงจะเป็นตัวละกันก็ได้เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ได้เหมือนกันอันนี้ก็ให้ดูว่ามัน
เคลือบไปอีกทีนะคะเพื่อค่วามแบบว่าบางทีมันมีเนี่ยอย่างเงี้ยเราติดไปแล้วเห็นไหมคะมันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช เดิดขึ้นมา ให้มันเป็นในเนื้อเดียวกัน
แบบแกะได้แกะได้อีกมันก็จะไม่ทน
ใช่ มันจะเพิ่มความเงาอีกนิดนึงค่ะกาว จากนั้นเนี่ยพอ
อ๋อเราต้องรอให้แห้งสนิทกริบ
ใช่ พอมันแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทาเคลือบเงาตัวนี้
เคลือบเงานี่คือเราสามารถซื้อได้ที่ไหนโก้ถ้าแบบอยากได้
ค่ะ เคลือบเงาอันนี้ใช่ไหมคะมันมีตามร้านเครื่องเขียนก็มีนะคะลองไปดูใช่มีแล้ว
เครื่องเขียนเดี๋ยวนี้มีแล้วใช่ไหมตามพวกร้านใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราทาเคลือบไปเลยตอนกาวยังไม่แห้งอะมันได้ไหมไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ต้องรอกาวแห้งก่อนแล้วก็ทาอีกที
อ่ะเป่าเลยงั้นเป่า
ใกล้ปากไป
เอาเหรอใกล้ไปเหรอ
ใกล้ปากไป
เอาเหรอ
อ่ะจากนั้นเนี่ยเราก็จะทาเคลือบนะคะ
ค่ะ
ตัวเคลือบเงาก็จะได้ใส่แบบลุยน้ำได้เคลือบเงากันแบบกันฝนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยเจอน้ำท่วมแล้วลุยเลยไม่ใช่
อ๋อ
อันนั้นก็ไม่ใช่
อันนั้นก็จะเปื่อยอยู่ดีเนาะถึงจะแบบยังไงมันก็ซึมได้
ใช่
แต่จะถามว่าเฮ้ยรองเท้าลายขนาดนี้แต่งตัวยังไงจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องไม่ต้องใช้สูตรแบบว่ารองเท้าเยอะแต่งตัวเรียบแล้วเพราะบางคนเขาก็มันชอบสีสันทั้งตัวก็มี
ใช่ มี
ใช่ไหมแบบว่าลายทั้งตัวมันแล้วแต่แบบอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะคะไม่ต้องแบบไปกังวล
ใช่ ค่ะ ใช่
ถ้าชอบก็ใส่ไปเลย
พยายามให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ได้ละรองเท้าสวยงามเนาะ
ตอนนี้อาการหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
ทำไม
เพราะว่า
<laughs> ก็เอาไปไกลๆสิ
อยู่อ๋อไปไกลๆอ๋อไม่น่าล่ะก้มแบบยิ่งได้กลิ่นยิ่งใกล้
จะไปดมทำไม คือเมื่อยไงทำแล้วก็เริ่มแบบ ไปเรื่อยๆหลงกลิ่น
เออ เฮ้ยมีผู้ชายมา
มาทำอะไรคะเนี่ย
เฮ้ยมาทำอะไร
สวัสดี
สวัสดี
อ่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะเอา
สวัสดีค่
ครับ
ตาย
ะ
อยู่ๆก็มีคนมาหาว่าเขาไปนั่งเลยค่ะ
โอ้ โอ้ขอบมาก
ไอ้เชิญมาเลย
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรคะ
โอ้ชื่อ nino ครับ
nino
นีโน
มาจากมาการเรโต
่
มาร์กาเรต
มาจากเรโต
นะคะชื่อ nino
ทำอะไรกันเนี่ยครับ
ทำรองเท้า DIY รองเท้า
DIY รองเท้า
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้ว
ดีดีมากเพราะว่า
แล้วนี่มา
ใช่
นี่
ทำอะไร
ทำไมคะ
ก็เอารองเท้ามาฝากของเนทีฟ
โอ้เน่
เปิดดูเปิดดูเปิดดู
เฮ้ย เฮ้ยมันต้องเป็น
เอา
ว่า
เหมือนใน
มาสองคู่
เมื่อ
การ์ตูนแน่เลยอ่ะ
คืนฉันทำหายนะเธออย่ามาโมเม
ไม่ใช่
ของพี่
ของหนู
เรามาใส่กันว่าของใคร
โอเค
นี่ไงเจ้าชายมาเร็วกว่าที่คิด
เฮ้ยเอาวัดกัน
จะใส่ได้กันปะเนี่ย
เฮ้ย นี่รองเท้าส้นสูง
เฮ้ยใส่ไม่ได้อ่ะเฮ้ยเอาใส่ที่เท้า
โอ้มีเชือกรองเท้าด้วยครับอ
เฮ้ยทำไมเจ้าชายทำไมืเจ้าชายมีหลายคู่จังล่ะ
ม
บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก nino nino นี่เป็นนายแบบชีสนะคะ looker นั่นเองเห็นแล้วก็ถ่ายแบบ
ค่ะ ใช่ลูกเกอร์
โอ้ขายสุดฤทธิ์เลยอ่ะ
หลายที่เลยนี่
ใช่อุ้ยของเยอะมากอ่ะ nino เอาไอดีปกติทำอะไร
nino นี่เป็น ลูกครึ่งอะไรกันเนอะ
อ่ะเป็นลูกครึ่งเยอรมันครับ
เยอรมัน
เยอรมัน
ครับ
เราจะมีหลักฐานมาให้ดูนะคะนี่นะ
เฮ้ยคน
โอ้
คะ
เดียวกันจริงเหรอ
ยเขินน่ะ
นี่นะคะก็คือจันหนวดเขี้ยวจากเรื่องบางระจันนั่นเองนะคะที่ออกอากาศไปเมื่อ 10 ปีที่
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยว
แล้ว
ไม่ใช
นะคะตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูก
่ เอาเป็น
นะ
เป็น
ลูก
คะ
ลูก
บ้าเหรอคนละคน
โอ้โหหล่อแซ่บมาก
เออ
นี่ nino แหม
เออหล่อทำไมไม่เหมือนเลย
หล่อ
ไม่เหมือนเลยใช่ไหมนี่ไว้หนวดไงก็เลยไม่เหมือน
อ่ะทำไมผม อ๋ออันนี้คือเอาออกแล้ว
อืมใช่
แล้วก็ผมก็รวบๆอะไรเงี้ยเออ
นะ
อืม
ใช่
บ่อยนะเห็นบ่อยเห็นตามแบบใน
ครับ อ่ะ
อันน่ะ
นิตยสารอะไรเงี้ยว่าติดตามอยู่เออ
อื ม <laughs>
แบบชอบ
ติดตามเลยยังถามชื่ออยู่เลย
<laughs> จะบ้าเหรอเออ
จริงจริง
เรามา DIY กันดีกว่
อะ
มัน
ค่ะ
า
DIY
เออทำไมต้องมาทำรองเท้า อะไรเนี่ย Native อันนี้ด้วยอ่ะ
เนที
อ๋อนี่รู้ปะเนี่ย เอาเข้ามานี่ไม่รู้ใช่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ใช่ไหม
อย่ามาแกล้งไม่รู้อะไรยังคุยกันอยู่เลยเนี่ยเป็นกิจกรรมดีๆนะคะโปรโมทกิจกรรมของ
เออ
DIY by Native นี่นะคะ
ใช่ นี่ค่ะคือรองเท้าของเรา
ใช่กิจกรรมนี้น่าสนใจมากเพราะเราจะมีรองเท้าของ Native นะให้พวกเราที่ชอบศิลปะมาได้ DIY กันในแบบที่เราชอบนะคะกับปากกานี่เลย
ใช่ค่ะ
Sharpie ใช่ไหมนี่ Sharpie
ใช่ปากกาแบบนี้
นี่ให้ดู
ก็จะเป็นเซตแบบนี้
ใช่เขาจะเป็นเซตมาแล้วนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้นี่ไม่ใช่แค่พวกเรา3คนที่จะทำกันได้นะนี่เปิดโอกาสนะคะเป็นโครงการดีๆให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมออกแบบดีไซน์
ค่ะ
DIY รองเท้าของตัวเองกันง่ายๆเพียงแค่เข้าไปทางร้านชูคาเฟ่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
และชูสตูดิโอและ MOU
MOU ค่ะ
ทุกสาขานะคะไปลงทะเบียนกันได้เลย
ใช่แล้ว
นะตามร้านที่บอกไปหรือว่า facebook.com/nativethailand นั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะเข้าไปลงทะเบียนนะคะก็จะได้รองเท้ามาแบบนี้แล้วก็ได้เซต
รวมถึงปากกา Sharpie พวกนี้ด้วยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใช่ไหม nino
ใช่ก็จะได้ปากกาเป็นเซตนี้นะคะคู่กัน
ใช่ครับ
ใช่
นะคะก็หิ้ว
ใช่ครับ
แล้วก็
มาแบบ nino เนี่ยแหละ
เราก็มา DIY ด้วยตนเองจากนั้นเนี่ยก็ถ่ายรูปแล้วก็เอาโพสต์ลงไปใน
ใช่ ใช่
Facebook
อ
อ๋อจะมี
ใช่
ื
การแบบ
ค่ะ
ม
รางวัลอะไรกันอีกด้วยใช่ไหม
อันแน่น
อ๋ออ
อ๋อนึกว่าทำเสร็
อน
ืม
จแล้วก็กลับบ้านกันไปเฉยๆ
ใช
ต้องไปติดตามเนาะ
่ แต่เราต้องโพสต์ไปที่ Facebook Native Thailand ด้วยนะคะใช่มันนั้นเราก็
ค่ะ
อืม
บางทีอาจจะได้รางวัลอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่ว่าต้อง <laughs> ข้ามศพเราไปก่อน
ใช่เพราะวันนี้เราจะมา DIY รองเท้า
ใช่
Native กัน
nino ลุยก่อนเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
โอ้โห ครับ
ในเมื่อเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากจะมีผมเปียยาวสลวยเราจะวาดผมเปียแหละ
อ๋อของเราก็เป็นผู้หญิงที่วิบวับวิบวับเราก็เริ่มด้วยที่นี่แหละ
หญิงปาร์ตี้
เป็นปาร์ตี้
และ nino ตึงตึง
อ่า
ตึง
โป๊ะอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
โป๊ะอีกแล้ว
ไม่เป็นไรมีตัวช่วยมีตัวช่วย
มีตัวช่วยใช่ไหม
ใช่นี่
เอา
เออ
เลยเราต้องอัปเดตเทรนด์
มาเอามาอ๋อ
Fashion จาก cheeze นี่
ชีสโอ
ค่ะ
เล่ม 108 นะคะ
เค
เปิดเลยเอาอะไรดี
ได้ครับเดี๋ยว inspire by cheese นิดนึง
เล่มนี้เขาบอกว่าเทรนด์เป็น
อืม
floral vs stripe แปลว่า
stripe อืม
ดอกไม้ใช่ไหมและ
เจอกับ
อืม
เส้น
เส้น
เออเอาอะไรดีอะนี่ไง
โอเค
เออ
อ๋อนี่ไงอ๋อ
เออเนี่ยพวกเสื้อลายเรียงลายตรงนี้เขาจะเป็นแบบเส้นหนาเส้น
เออ
อืม
บาง หรือว่าจะเอาหนาไปหมด หรือว่าจะบางไปหมด
ได้เดี๋ยวลองทำดูเนาะ
เออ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 
เออ
เสร็จแล้ว
เอ
ผลงาน DIY ของเรา
ใช่
3 คนนะคะ
นี่บอกตรงนะไม่เป็นคนไม่ชอบสีชมพู
ยังไงคะ ไม่ชอบเลยเนาะ
เออนี่บอกตรงเลยจริงๆ
ทำออกมาเหมือนอยู่ในสายเลือดเลยนะเนี่ยมี
เฮ้ยบ้า
โบ มี glitter
เฮ้ยไม่ชอบเออจริง
เออเออนี่ค่ะ inspiration จาก magazine
ค่ะ
อืมใช่
เป็น ลายทางซึ่งซ่อนอยู่ตรงเกือบส้นรองเท้าแล้วนะคะตรงนี้
ใช่
คู่นี้
เอ
inspire ไง
อ เฮ้ย เห็นอยู่ นี่ตรงลายน่า
ไม่ ค่อย
และเห็น
รักมาก
ชอบอ่ะ
เขาวาดทีหลังด้วยนะไอ้ตรงเนี้ย
เอาไม่
เออเหรอ
เออ
แต่จริงๆอุตส่าห์ดูหนังสืออยู่นาน
แป๊กแป๊กนิดนึงอืม
ใช่ อ๋อ
แล้วก็เป็นเชือก เป็นกิมมิกเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
สีสันเล็กน้อยเปรี้ยวปี
เออสีสันสวยนะสีก็ออกแนวแบบว่า
สวยไงอ่ะ
อ่ะสวยไงมองในแนว art
ไม่ชอบอ่ะพูดเลย
พูดเลยเหรอบอก
พูดเลยเหรอเออ
อืมอืม
ตรง
เอออะไรอยากความจริงชอบแบบไหน
เอออยากที่
เออเป็นแนวแบบไหน
อยากทำอ่ะ สีชมพู
โอ้ยอย่างนี้ก็น่ารักดีนะ
เฮ
เอ้
ยบอกแล้วไง
อ ก็บอกสิ
ก็รู้แล้วแหละว่าเป็นยังไงแค่นั้นแหละเอื
อ ม
เออ เราเห็นตะไกล
อ ดูของพี่ติวซิอันนี้เป็นแนวไหนคะ
อันนี้เป็นรุ่นปลุกเสกนะคะ รุ่น rich ใส่แล้วรวย
อ่า เอาใส่แล้วรวย
ใส่แล้วแบบเงินทองไหลมาเทมาสาธุอะไรอย่างงี้
เออดีนะ
มนต์ขลังนิดนึง
เออเฮ้ยได้เป็นสีทองทองเฮ้ยของพี่ติวสวยก็อย่าลืมนะคะเข้าไปดูใน Facebook ของ Native Thailand
ใช่
นะคะ
แต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนายแบบสุดฮอตของเรานะคะ
นี้ ใช่
จาก Cheese Looker นะคะนั่นคือ
อือหือ
nino
นี่โนค่ะขอบคุณค่ะ
นีโน from German
ขอบคุณมากครับ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ร่วมกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้นะคะ
ขอบคุณมากคร
แล้ว
แล้วมา
ับ
ก็จะใส่
เยี่ยมกันอีกนะ
คร
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ับบ๊ายบายสวัสดี
ย
ย
ครับ
คราวนี้ก็ต้องมาถึงรองเท้าของเราบ้างแหละที่เราบอกก็ติดตามในเบรกหน้าแล้วก่อนนะว่าเราสองคนจะใส่แล้วออกมาสวยขนาดไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ชื่อต้นข้าวค่ะ
มี item อะไรที่อยากจะเพิ่มเข้าไปในชุดนักศึกษาของเราไหม
ก็คงจะเป็นรองเท้าค่ะ อาจจะใส่ถุงเท้ากับรองเท้าอะไรอย่างงี้ เพราะเป็นคนไม่ชอบถือของเยอะอาจจะแบบไม่ได้เพิ่มอ c เซสซอรี่อะไรเท่าไหร่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อวอร์มค่ะ ก็คิดว่าถ้าผ้าเช็ดหน้าก็น่าจะดีนะ เพราะว่าแบบว่ามันก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็หน้าร้อนอย่างเงี้ยร้อนขึ้นมาก็แบบเช็ดเหงื่อเลย เราจะแบบว่าเป็นเครื่องประดับให้กับแบบวางไว้บนกระเป๋า หรืออะไรเป็น item แบบสวยๆได้อะไรเงี้ย
ก็อยากจะเลือกเป็นกำไลค่ะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบใส่เครื่องประดับ แล้วก็หน้าร้อนก็ดูแบบน่าจะใส่อะไรหลายๆอย่าง
ชื่อมินนะคะ เรียนที่มสวออกแบบสื่อสารค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบหมวกแล้วแบบมีติดโลโก้มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแบบว่าเหมือนแบบเป็นหมวกขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยดูอังกฤษอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ